สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาพูดถึงฮวงจุ้ยนะคะ วิธีการแก้ง่ายๆค่ะ เมื่อประตูตรงกันหรือประตูตรงกับบันไดทางลงของบ้านชั้นสองนะคะ วิธีการแก้ประตูตรงกันหรือประตูตรงกับบันไดทางลงชั้นสองนะคะ คือการใช้น้ำเต้าสองลูกค่ะ ลูกเล็กๆนะคะ ไปติดตรงที่ประตูทั้งสองบาน หรือว่าถ้าตรงกับบันไดก็ใช้น้ำเต้าลูกเล็กๆเนี่ยค่ะ ไปติดกับประตูที่ตรงกับบันไดทางลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องอะไรก็ตาม ห้องนอน ห้องครัว หรือห้องอะไรต่างๆ นานานะคะ ที่อยู่บนชั้นสองขึ้นไปค่ะ วิธีแก้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนประตูนะคะ หรือย้ายประตูหรือขยับประตู คือใช้น้ำเต้าลูกเล็กๆนี่แหละค่ะ สองลูกไปแก้ได้ ผลที่เราจะได้รับถ้าเราไม่แก้นะคะ ประตูตรงกัน เรียกว่าทางเดินของวิญญาณค่ะ เพราะถ้าประตูไม่มีลูกบิด มันก็คือฝาโลงศพเราดีๆนี่เองค่ะ ถ้าฝาโลงศพสองบานมาตรงกันค่ะ มันก็จะเป็นทางเดินของของวิญญาณค่ะ วิญญาณก็จะเดินไปมาหากันได้ วิธีแก้ง่ายๆก็คือ หาน้ำเต้าสองลูกเล็กๆค่ะ มาติดที่ประตูสองบานค่ะ และถ้าประตูบานนั้น ตรงกับทางเดินลงบันไดนะคะ ก็เอาน้ำเต้ามาติดตรงข้างบนของประตูนะคะ แค่นี้ก็แก้ฮวงจุ้ย เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่สามารถแก้ได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ มันแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล เป็นความเชื่อนะคะ ทำไปก็ดี ไม่ทำก็ไม่เป็นไรค่ะ สวัสดีค่ะ